จากวันนี้ไปจนถึงวันที่เราจะตายเนี่ยถ้าเราสั่งสมจิตที่ดีเราก็จะรู้สึกว่าความตายเนี่ยมันเป็นมิตรไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลอะไร พระเจ้าท่านเคยอุปมาอุปไมยนะครับท่านเคยเอา นิ้วมือเขี่ยเศษดิน ที่ปลายเล็บขึ้นมาแล้วท่านตั้งคำถามกับผู้คนในเวลานั้นเนี่ยว่าเศษดินที่ปลายเล็บของท่านกับดินในมหาปฐพีเนี่ยอะไรที่มันมีจำนวนมากกว่ากันแล้วท่านก็บอกว่ามนุษย์ที่ตายไปจากความเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วได้อัตภาพใหม่เนี่ยก็คือเศษดินปลายเล็บ ก็คือมันมีจำนวนน้อยมากทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่ไม่ได้ผ่านการอบรมจิตใจแล้วก็สั่งสมคุณงามความดีมาดีพอเวลาที่มันมีจิตสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะตระหนกนะครับคือเราจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยเป็นคนเป็นสัตว์นรกหรือเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายเนี่ยผมอุปมาอุปไมยนะครับมันเหมือนกับประตู เป็นอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งคล้ายๆเวลาที่เรากำลังหลับนะครับอารมณ์มันจะเคลียร์ออกไปทีละอารมณ์สังเกตดูถ้าเราคิดนี่เราจะหลับไม่ได้อารมณ์มันต้องค่อยๆถูกชำระออกไปทีละอันทีละอันทีละอันจนอยู่ในภวังค์ในความว่างนะครับตรงนั้นน่ะมันมีจุดที่มันคล้ายๆกับความตายเวลาที่เราจะตายเนี่ยมันจะอยู่ในภวังค์ที่มันมีอารมณ์ต่างๆเข้ามานะครับสิ่งที่มันเข้ามาอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นอาจินกรรม คือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันจะเข้ามาก่อน สิ่งที่มันเข้ามาในลำดับต่อไปเนี่ยมันคือเรื่องที่เรา ทำเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเราเช่นเหตุการณ์ที่ประทับใจกุศลที่เราสร้างไว้ที่ใหญ่ๆที่เราประทับจิตประทับใจด้วยเหตุนี้เนี่ยสังเกตดูเวลาที่เราไปทำบุญใหญ่เนี่ยพระท่านก็จะให้อุบายทำว่าให้จำไว้ให้ตั้งใจทำให้คิดจดจำบุญอันนี้ครับเนืองๆเพราะมันเอามาใช้ในช่วงเวลานี้ได้หรือใครก็ตามแต่ที่คุณอาจจะไปทุจริตคอร์รัปชันอาจจะไม่มีใครรู้นะครับแต่เหตุการณ์นั้นคุณก็รู้อยู่ลึกๆสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาอีกอันนึงก็เป็นภาพที่เกิดจากความกลัวที่เกิดจากการปรุงแต่งของเราทีนี้ธรรมชาติจิตเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ฝึกฝนเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะตายมันจะมีความกลัวเข้ามาเกี่ยวเพราะฉะนั้นมันมีทั้งความรู้สึกสองด้านนะครับมันเหมือนเราอยู่ตรงกลางแล้วเราถูกบี้ด้านล่างเนี่ยก็คือเรากลัวพลัดพรากจากของที่เรารู้จักและเราชอบถูกไหมเรารักใครเรารักครอบครัวรักพ่อแม่สิ่งเหล่านี้เรารู้จักดีแล้วเราต้องถูกพลัดพรากในขณะเดียวกันด้านบนเนี่ยคือมันบีบเราตรงที่ว่าเราต้องไปในที่ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่พอนะครับแนวโน้มว่าเราจะจินตนาการให้มัน ให้มันไม่ดีเนี่ยมันเยอะด้วยมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราต้องไปในที่ที่มันไม่ดี หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับความกลัวมันก็เกิดขึ้นความรู้สึกในเชิงลบเหล่านี้ส่วนใหญ่มันก็จะดึงเราให้มันต่ำกว่าอัตภาพของความเป็นมนุษย์พุทธเจ้าท่านก็พูดอยู่เสมอๆนะครับท่านบอกว่าบุคคลที่จะปิดอบายภูมิได้เนี่ยก็คือต้องฝึกจิตตภาวนานะครับจนเข้าสู่การบรรลุเป็นอริยบุคคลชั้นต้นก็คือพระโสดาบันเพราะว่าสติของพระโสดาบันเนี่ยคือมีความรวดเร็ว แล้วก็มีจิตที่เป็นกุศล มากเกินกว่าที่จะไปคิด อะไรที่มันเป็นอกุศลเนื่องจากว่าเขาสั่งสมมานานนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ไปอยู่ในภวังค์ความตายก่อน ถึงจะเข้าใจว่าเราไปเสวยภูมิต่อไปเป็นอะไรให้ให้สังเกตจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราถ้าเราคิดอยู่กับอารมณ์ใดเนืองๆอะครับ อารมณ์นั้นเนี่ยมันจะมีส่วน ที่มีแนวโน้มสูง ว่าจะไปโผล่อยู่ในจิตสุดท้ายของเรานะครับเช่นเราโกรธบ่อยๆถ้าดูในการใช้ชีวิตเนี่ยมันอาจจะดูไม่เรื่องใหญ่มากแต่จริงๆแล้วนั่นเท่ากับว่าเราทำให้จิตเนี่ยมันจำอารมณ์โกรธ หรือว่าคนคนหนึ่งที่มีจิตที่มันมีเมตตากรุณาบ่อยๆในภวังค์อันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีจิตมีภาพที่มันเป็นกุศลทีนี้เวลาเราตายไปเนี่ยจิตสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับถ้าเราคิดในเชิงอกุศล อันนี้ก็ต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ละ เป็นตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรตนะครับสัตว์นรกอบายต่างๆนี่คืออยู่ต่ำลงมาถ้าเราตายด้วยจิตที่เป็นกุศลก็ไปเสวยภูมิเป็นเทวดาแต่ถ้าเราตายด้วยจิตที่มันเป็นสมาธินะครับอันนี้ก็ไปเป็นเทวดาชั้นสูงหรือที่เรียกว่าพรหมต่างๆแต่ถ้าเราตายด้วยการที่เป็นวิปัสสนาญาณเห็นการเกิดดับมีโอกาสบรรลุเป็น อริยบุคคลในในช่วงสุดท้ายทีนี้คนอาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นเราไม่จำเป็นต้องทำดีช่วยชีวิตก็ได้ตอนสุดท้ายเราก็คิดดีทีเดียวก็จะรอดเหมือนกันแต่จริงๆแล้วจิตมันจะจำ ไม่มีใครโกหกตัวเองได้ คุณสั่งสมมาแบบใดความคิดมันจะฉายออกมาอย่างนั้นนะครับเป็นความยากของการเกิดเป็นมนุษย์ตรงที่ว่า โอกาสที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะสามารถที่ควบคุมจิตตนเองได้ในวินาทีนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากถ้าเรายังไม่ได้บูรณาการจิตของเราจนถึงเป็นขั้นพระโสดาบันเนี่ยมันมีโอกาสทั้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าการทำดีมาช่วยชีวิตไม่มีผลเลย นั่นหมายความว่าคุณสร้างแนวโน้ม แนวโน้มที่คุณจะไปในทางสว่าง เช่นเดียวกันสมมติว่าเราทำชั่วมาช่วยชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะคิดได้นะครับว่าตอนสุดท้ายเราจะไปดีเนี่ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะหลอกตนเองได้แล้วกฎแห่งกรรมหรือว่าจิตเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวบทกฎหมายมันไม่มีช่องว่าง จิตเราจำอยู่ตลอดเรารู้อยู่ตลอดว่าเราคิดอะไรทำอะไรเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะทำให้เราไม่กลัวความตายคือเราต้อง มั่นใจ ว่าเราไปสู่สิ่งที่ดีงามอย่างแน่นอน แล้วการที่เราจะมั่นใจแบบนั้นได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการสั่งสม ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเราว่าช่วยชีวิตเนี้ย เราสั่งสม การใช้ชีวิตในแต่ละวันมาแบบไหนคำถามมันจะกลับมาสู่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะครับก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้แหละจากวันนี้ไปจนถึงวันที่เราจะตายเนี่ยถ้าเราสั่งสมจิตที่ดี คำพูดกายวาจาที่ดีนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าความตายเนี่ยมันเป็นมิตรเป็นของขวัญ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากแค้นไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลอะไร สุดท้ายธรรมะมันก็คือกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันนั่นแหละ คือเราไม่รู้หรอกว่าตายแล้วไปไหนแต่ปัจจุบันถ้าเรารักษามันไว้ดีๆนะครับ มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกดีในเวลานั้นด้วย